ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมบอส 4Tap นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมของ stardew valley นะครับผมในรายการที่ชื่อว่าเกมชิวๆกับ stardew valley นะครับผมเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ สรุปว่าที่ผมคิดไว้นะว่าจะไปทำเขาเรียกว่าอะไรอะทักทายคนรอบๆเมืองนะครับผมสรุปว่าผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า มัน day 3เนาะผมอยากให้มันแบบว่าไปเรื่อยๆอ่ะมันเป็นวันอ่ะผมก็ลืมตอนนั้นนะที่ผมพูดไปนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมผมจะแบบว่า EP 1 ก็ day 1 EP 2 ก็ day 2 นะครับผมEP 3 ก็ day 3 นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกโปรยปลายนะครับท่านผู้ชมนะครับผม โอเคเฮ้ยฝนตกเราก็ไม่ต้องรดน้ำเฮ้ยรู้สึกว่าถั่วผมจะเริ่มโตแล้วหรือปะผมว่านะ เนี่ยมันเริ่มโตแล้วนะครับแล้วเวลาเก็บเกี่ยวมันเก็บเกี่ยวไงวะหรือมันต้องรอให้มันโตกว่านี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปในเมืองก่อนเลยแล้วกัน วันนี้เราก็ เดี๋ยวไปดูก่อนเลยว่าวันเกิดมีใครบ้าง แต่วันนี้มันไม่น่ามีอะไรนะครับผมEP 3เนี่ยน่าจะแป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันฝนตกอ่ะคนก็ไม่ค่อยออกมาด้วยนะครับท่านผู้ชมประเด็น ก็แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือว่ากูไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ไงนะครับผมโอเค <coughs> ต้องการความช่วยเหลือเฮ้ยมีว่ะอเล็กอยากจะจ้างใครสักคน ให้นำบรีมมาให้หน่อย คุณจะได้ค่าจ้างสำหรับเวลาแล้วบีมคืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่าบีมคืออะไรอะครับทุกคนนะเดี๋ยวค่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมดูก่อนว่าวันเกิดอ๋อยังไม่ถึงเลยนี่ว่าวันที่3โอ้โหอาบิเกลยังไม่มีวันเห็นยังไม่เห็นวันเกิดเลยอะทุกคนโอ้ my god อยากเป้าหมายเราก็คืออาบิเกลอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไป ปิดทำการในวันพุธร้านนี้ปิดทำการในวันพุธด้วยดูดิวันนี้คือแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ต้องการความช่วยเหลือรับภารกิจไปก่อนแล้วกันแล้วบีมคืออะไรอะทุกคนผมไม่รู้จริงๆอันเนี้ยบีมคืออะไรวะ2 วันนำบลีมมาให้กับอเล็กเหรอแล้วอเล็กคือคนไหนวะเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ดูหน้าตาหล่อๆเท่ๆหรือเปล่าวะโอเคครับท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าบีมคืออะไรนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขอนั่งยานไปดูอาจารย์กูแป๊บนึงนะทุกคนนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมได้ทำการไปนั่งยานดูอาจารย์กูแล้วนะครับทุกคนนะอ๋อบลีมนี่คือปลาครับทุกคนมันคือปลาไอหาชื่อเหมือนกับแบบลำแสงพิฆาตอะไรสักอย่างโอเคครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมเจอผู้บ่าวแต่ว่าฝนตกผมก็วิ่งไปทักเขาเลย ผมไม่มีเวลาคุยคุณหรอกนะโอเคครับผมเข้าใจครับว่าฝนมันตกอยู่โอเคผมรู้สึกว่าบลีมมันจะต้องตกปลาตกก่อนเฮ้ย มันคือปลาครับเมื่อกี้ผมไปดูมานะครับผมแล้วก็อาจารย์กูก็บอกว่าแถวๆนี้เนี่ยแหละ <laughs> โอเคเราตกก่อนแล้วกันว่าจะได้หรือเปล่าบีมคือปลาผมนึกว่าลำแสงพิฆาตหรือว่าเป็นผลไม้อะไรสักอย่างนะ ไม่มันคือปลาที่ชื่อว่าบีมใช่ไหม โอ้โหได้ trash ได้ขยะ อีบ้าเอ้ยเดี๋ยวผมจะลองเอาไปขายดูนะขยะเนี่ยเก็บไว้แม่งเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขายได้กี่บาทตอนนี้ตกปลาไปก่อนแล้วกัน มายังไงติดหน่อยดีเฮ้ยมาแล้ว กิ๊กครับขอ bream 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 จะได้รวดเร็วครับจะได้รวดเร็วจะได้รวดเร็วจะได้รวดเร็ว คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันนี้มันไม่มีอะไรจริงๆนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอ้ salmon bait ไม่เอาไม่ต้องการ salmon bait damn bro ต้องการ ปลาที่ชื่อว่า bream อะมาตกฝั่งนี้บ้างครับ ตกไปตกมาเดี๋ยวก็เจอเองแหละนะครับทุกคนนะ โอ้ท่านผู้ชมครับผมตกตรงนี้มันใช่ที่ตกจริงหรือเปล่าวะผมเจอผู้บ่าว เฮ้ยเซบาสเตียนผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้คุยกับเขาเลยนะโอ้คุณเพิ่งย้ายเข้ามาใช่ไหมเจ๋งไปเลยใช่ครับโอเคได้แล้วคนหนึ่งนะครับทุกคนนะโอเคสำหรับแผ่นซีดีเนี่ยมันมีร้านขายขยะป่าวะสำหรับ Stardew Valley เนี่ยนะครับทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะนะครับโอเคเดี๋ยว กลับบ้านก่อนละกันสรุปว่าตกนี้มันได้จริงๆหรือเปล่าวะ มันได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยฮะปลาไอ้ที่ชื่อว่าบีมเนี่ยฮะทุกคนผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะแม่งตกได้ขยะ ตกได้ <laughs> สาหร่ายไอ้บ้าเอ้ยมันจะมีหรือไม่นี่ หุ้ย เสียงอะไรอ่ะ ผมไม่ก็ผมได้ยินเสียงอะไรในเกมไม่รู้อ่ะเหมือนกับเอเลี่ยน อย่างเงี้ย What the fuck เสียงอะไรวะ โอเคครับเดี๋ยวใส่ เอ้ยไม่เอาใส่ครับเอาของใส่ใส่ไปเลยนี่ขายแม่งให้หมด ขายมันให้หมดครับผมต้องการสล็อตเพื่อไปตกปลา สล็อตผมมันจะเต็มนะครับ เข้ามาในเมืองแล้วตอนนี้ <coughs> มันใช่ที่เดียวกันหรือวะ มันใช่ตรงนี้หรือวะหรือว่าตรงนี้วะผมจะลองลงมาข้างล่างบ้างแล้วกันนะครับผมมันอาจจะเป็นข้างล่างตรงนั้นมันตกได้แต่ขยะคืออะไรวะเนี่ยภารกิจวันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ให้ไอ้เจ้าอเล็กเลยแล้วกันนะแต่ว่าไม่มีเวลา2วันนะครับผมสำหรับการไอ้ตกปลาไอ้บีมส้นตีนเลยเนี่ย ขอได้ด้วยเธอสาธุ99นะขอร้องบรีม มาหน่อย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  มาหน่อยครับมาหน่อยครับ โอ้โหขยะอีกแล้ว มันใช่เหรอวะผมเห็นเขาตกมันจะเป็นเหมือนกับทางน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเหมือนแม่น้ำอะแต่ผมว่าตรงนี้น่าจะถูกแล้วนะครับแต่ว่าทำไมเมื่อกี้ถึงไม่เจอไม่รู้เหมือนกันโอเคผมเดินไป ตรงนี้ Let's go let's go let's go ที่เดิมเนี่ยแหละนะครับผมว่าตรงนี้แหละผมว่าตรงนี้นั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้ที่ดู เดี๋ยวเรามาตกฝั่งนี้บ้าง อึ๊บ มาหน่อยออกหน่อยครับอเล็กเขาอยากกิน ผมต้องตกให้เขาครับอเล็กเขาอยากกินมากๆตกปลาทำ quest นี่ก็เพื่อหาเงินด้วยนะครับผมใช่แล้วเงินเราต้องเอาไปฟื้นฟูฟาร์มอ้าวเฮ้ยผิดพลาดทางเทคนิค เฮ้ยมาแล้วปลาครับทุกคนอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้โหหลุด โอ้โคตรถูกเลยเมื่อกี้ อยู่ดีมันพุ่งปี๊ดขึ้นไปเลยกราฟอ่ะ จะบอกนะขยะไม่เอานะขอปลาขอฮิตฮิตปับอย่างเงี้ยฮิต เออ ไม่ต้องอย่างงี้ดิ นี่มันต้องอย่างงี้เมื่อกี้แม่งแบบขึ้นสูงอะไม่รู้ว่ามันจะเป็นปลาที่โหดหรือเปล่านะ คือตกปลาเกมนี้มันก็ลำบากอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหได้เฉดคือปลาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเฉด เจตกต่อครับวันนี้ต้องได้บีมครับ ต้องได้บีม มาดิมาหน่อยครับมาหน่อยออกหน่อยออกหน่อย อย่างที่บอกนะครับผมวันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็ตกปลาได้แหละทำ quest นี้ให้สำเร็จก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ผมว่าวันที่4เนี่ยน่าจะเริ่มโตแล้วนะสำหรับ พวกผักนะครับ ถ้าผมคิดว่าระหว่างตกปลานี้ก็จะพูดไปเลยนะครับผมคิดว่า ผมอาจจะแบบมีคาบเกี่ยวระหว่าง Stardew Valley กับ Rainbow Six นะครับตอนนี้ชอบเล่น Rainbow Six มากๆนะครับท่านผู้ชมนะ กินแม่งเลย กินแม่งเลยกูไม่ไหวละ กิน แน่นอนเพิ่ม energy ด้วยกินไปเลย กินไปเลย สล็อตเต็มไง <laughs> กินไปเฮ้ยตรงนี้มีดาวด้วยครับปลาตัวนี้มีดาวโอ้โหบวก35พลังงาน ไม่ก็ตัวนี้อาจจะขายได้เยอะครับโอ้โห trash ขยะทิ้งไป ทิ้งไปผมต้องได้บีมมาวันเนี้ยนะครับ ได้บีม ไปขยะก็เป็นแค่ขยะโอ้โหแรงโคตร นะครับผมเดี๋ยวมาต่อกันเมื่อกี้ที่พูดว่าก็คือว่าผมมันจะเป็นคาบเกี่ยวระหว่าง Rainbow Six กับเกม Stardew Valley แล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ติด Rainbow Six อยู่ด้วยนะครับผมstardew valley ก็นี่แหละลงทุกๆวันอังคารนะครับผมสำหรับวิดีโอเนี่ย มาแล้วครับมาดูวันได้บีมหรือเปล่า บีมเหอะบีมเหอะ เฮ้ยมีกล่องมีกล่องคืออะไรอ่ะมีกล่องอยู่ข้างบนด้วยครับท่านผู้ชมผมอยากรู้มันคืออะไรแต่ว่าผมต้องตกปลาตัวนี้ให้ได้เพราะตอนนี้บีมสำคัญกว่ากล่องอะไรทั้งสิ้น บีมโอ้โหแซลมอน กินแม่งเลย แน่นอน ง่ำอร่อย นี่ตกปลาวันที่ฝนตกอ่ะโก้หรือเปล่าล่ะ โก้หรือเปล่าล่ะ ผมย้ายที่ตกนะครับเมื่อกี้ผมไปดูมาเห็นเฮ้ยเอาว่าเฮ้ยนี่ตัวนี้แน่เลยเนี่ยผมว่าตัวนี้แน่เลยโอ้โห โอ้โห โอ้ยแม่งโคตรดุ โอ้แล้วกูจะตกไงอ่ะ หรือว่าฝีมือการตกปลาผมยังมันยังไม่พอวะ แต่ผมว่ามันโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยขยะผมว่าเมื่อกี้บีมชัวร์ ไม่กินครับ โอ้มันบวกพลังงานด้วยวะเนี่ยกินก็ได้แน่นอนครับ ถึงถ้าเกิดสมมุติว่ามันขึ้นว่าลบพลังงานนี่ผมจะไม่กินนะสาหร่ายก็กินได้ว่ะผมเพิ่งรู้เนี่ย สาหร่ายสดไงวากาเมะ แต่เมื่อกี้แบบผม sad ว่ะผมว่าเมื่อกี้บีมชัวร์มันยากมาก ต้องได้ครับวันนี้ฝนตกอ่ะเราก็ตกเนี่ย6 โมงแล้วเนี่ย ผมจะตกให้แบบ โอ้โหแว่นตาไอการ์ดเสร็จ เพื่ออะไรวะเฮ้ยทำไมตรงนี้มันได้นี่เยอะจังอ่ะโอ้โหทุกคนปลาก็ตกยาก หรือว่ามันคือตาม quest วะทุกคนผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ตกต่อ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยนี่ตัวนี้แน่เลยเนี่ยผมว่าตัวนี้แน่เลยโอ้โห โอ้โห แม่งโคตรดุ ได้แล้วครับทุกคนผมได้บีมแล้วผมได้บีมแล้วผมได้บีมแล้วใครวะเนี่ยคนนี้สวัสดีคริสสวัสดีฉันคริสนะโอเคครับสวัสดีครับเอ้ยผมรู้จักคนอีกแล้วเหลือกี่คนเนี่ยเหลืออีก5 คนครับ จะครบ28บ้านอเล็กอยู่ไหนอะผมอยากรู้บ้านอเล็กอยู่ตรงไหนอะใครรู้บ้างอะครับบ้านอเล็ก อย่าบอกนะผมต้องนั่งยานไปดูอาจารย์กูอีกแล้วผมได้บีมมาแล้วว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จว่ะทุกคนผมดีใจว่ะใช่ เฮ้ยไม่ใช่คุณลุงครับอเล็กไม่ใช่ลุงแก่ขนาดนี้ ลุงคนนั้นมันเพื่อนปู่เราหรือเปล่าอเล็กบ้านอเล็กอยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้รู้สึกจะเป็นบาร์อเล็กอยู่ในนี้หรือเปล่าหาภารกิจต่อไปคือตามหาอเล็ก เฮ้ยนี่มัน ผม ไม่มีของให้เว้ย <laughs> ผมมีจาจาโคล่าเศษขยะไอ้บ้าเอามาผู้หญิงบ้าไปแล้วบอส ไม่อันนี้มันบ้านของเขาชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไรสักอย่างได้ละผมลืมนะเฮเลนนะเฮเลนนะครับน่าจะเฮเลน โอเคบ้านนี้หรือเปล่าวะ มันล็อกอยู่เปิด9 โมงโอเคครับไม่ใช่ ต้องหาบ้านอเล็กอยู่ไหนวะ ผมว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะนั่งยามไปดูอาจารย์กรูดีกว่าไหมเนี่ยผมว่าเอาอย่างนั้นดีกว่าโอเคผมขอนั่งยามไปดูอาจารย์กูก่อนแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวขอเข้าบ้านนี้ก่อนถ้าเกิดไม่เจอก็ดูอาจารย์กูละ มันล็อกอยู่เปิด8โอ้โหไอ้บ้าไปเปิดหมดทุกการเลยดูอาจารย์กูแป๊บนึงทุกคน เฮ้ยทุกคนครับผมไปนั่งยานดูอาจารย์กูมาแล้วเนี่ยแหละบ้านอเล็กมันคือบ้านนี้ครับทุกคนแต่มันล็อกอยู่เปิด8 โมงอีบ้าเอ้ยมันต้องรอวันพรุ่งนี้แน่เลย เปิด8 โมงเนี่ยตอนนี้มันดึกแล้วด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน part นี้ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคน <laughs> ฟังไม่ผิด part นี้ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคนนะ ไอ้บ้าเอ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะตกปลา ไอชิบหายอเล็กบ้านก็ปิดโอ้ my god มันหมดวันพุธไปอย่างรวดเร็วอ่ะวันที่3มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับพรุ่งนี้น่าจะโตนะ part ต่อไปเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคละน่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วก็น่าจะได้คุยกับอารมณ์อเล็กแล้วก็อะไรอีกมากมายนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมขายของอีกหน่อยแล้วกันขายพวกเศษขยะแล้วก็ปลาตอนนี้ไม่รู้ว่าจะขายได้กี่บาทนะครับจะมาดูกัน ไปครับ โป๊ะ โป๊ะขายไปครับ beam fish กูต้องห้ามขายเก็บไว้อย่างดี เพราะว่าเขาให้เวลา2วันนะสำหรับ quest นี้ เพราะว่าวันนี้ยังได้อยู่นะครับ นอนละแน่นอนครับ ทุกคนเจอกันครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอตกเฮ้ยได้ up โอ้โหความชำนาญว่ะมาดูกันครับได้กี่บาท โอ้150 บาทเลยเหรอเนี่ย หาอ๋อการประมงอ๋ออันนี้คือ150 บาทโอเค โอเคครับทุกคนครับก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันที่4นะครับเจอกันครับ